สวัสดีครับ มาคุยกันเรื่องงานประดิษฐ์กันหน่อยดีกว่า ดีกว่าไหม เคยเป็นกันไหมครับ โปรเจกต์ในฝันที่เราวาดภาพไว้ซะสวยหรูเลยนะ แต่พอลงมือทำจริง กลับไม่เป็นอย่างที่คิดซะงั้น ในคลิปนี้ล่ะครับ เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนอุปสรรคพวกนั้นให้กลายเป็นโอกาสด้วยการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบกันครับ ผมว่านะ หลายคนต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แน่ๆ คือไอเดียในหัวเนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก แต่พอลงมือทำจริงเท่านั้นแหละ ติดนู่นติดนี่ไปต่อไม่ได้ซะงั้น มันน่าหงุดหงิดจริง ๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะไอ้ช่องว่างระหว่างไอเดียสุดเจ๋ง กับความจริงที่มันอาจจะดูน่าท้อใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่นักสร้างสรรค์ทุกคนต้องเจอครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเลย เอาล่ะครับ นี่คือแผนการของเราในวันนี้กัน เราจะเริ่มจากการดูว่า เมื่อโปรเจกต์มันไม่เป็นอย่างที่คิดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเราจะไปดู 4 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ แล้วก็เจาะลึกเรื่องการลงมือแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และสุดท้ายเราจะปิดท้ายกันด้วยแนวคิดดีๆ อย่างการคิดอย่างสร้างสรรค์และพอเพียงครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรก เมื่อโปรเจกต์ไม่เป็นอย่างที่คิด ก่อนที่เราจะไปสู้กับอะไรเนี่ย เราก็ต้องรู้จักหน้าค่าตาของศัตรูเราซะก่อนใช่ไหมครับ ว่าแต่คำว่าปัญหาในงานสร้างสรรค์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ ปัญหาก็คือ อะไรก็ตามที่มาขวางทางเรา ไม่ให้เราไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งสาเหตุมันก็มาจากหลายอย่างนะ อาจจะมาจากตัวเราเองก็ได้ วัสดุอุปกรณ์ หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมรอบๆ ตัวเรานี่แหละครับ เอาละครับ และนี่คือไฮไลท์สำคัญเลยนะ เพราะไม่ว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ย มันจะเล็กหรือจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม มันมีกรอบการทำงานที่เป็นระบบ ที่จะเข้ามาช่วยเราจัดการกับมันได้เสมอครับ ประโยคนี้สำคัญมากๆเลยครับ เพราะมันบอกเราว่า ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของแรงบันดาลใจที่แบบปิ๊งแวบลอยมาแล้วก็จบไปนะ แต่หัวใจของมันจริง ๆ คือการมีกระบวนการที่ชัดเจน จับต้องได้ต่างหากล่ะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของกระบวนการที่ว่าครับ 4 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเราเลย ขั้นแรกคือ พิจารณาปัญหา จากนั้นก็ไปวางแผนแก้ปัญหา พอมีแผนแล้วก็ลงมือแก้ปัญหาเลย และสุดท้ายก็คือ ตรวจสอบและปรับปรุง มันเป็นเหมือนวงจรที่ทำซ้ำได้เรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นไปอีกครับ โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันทีละสเต็ปเลยดีกว่า ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่สเต็ปที่ 1 เลย พิจารณาปัญหา ผมว่านะ นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลย แต่ก็เป็นขั้นตอนที่คนมักจะมองข้ามกันมากที่สุดเหมือนกัน คือการที่เราต้องมานั่งวิเคราะห์ทำความเข้าใจตัวปัญหาให้มันถ่องแท้จริง ๆ มันเหมือนกับการสร้างบ้านนะครับ เราต้องมีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนก่อน ไม่งั้นสร้างไปก็พังใช่ไหมล่ะ และในขั้นตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้าง ก็คือ 1 เลยสำรวจสถานการณ์โดยรวมก่อน ดูภาพใหญ่ ๆ จากนั้นก็ค่อยๆ วิเคราะห์ลงไปในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็พยายามแยกแยะประเด็นต่างๆ เพื่อหาให้เจอว่า เฮ้ย รากของปัญหาจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ คือการคุยกับทีม หรือคุยกับคนอื่น เพื่อให้ได้มุมมองที่มันหลากหลายขึ้น พอเราเข้าใจปัญหาแจ่มแจ้งแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการสร้างแผนที่เพื่อนำทางเราไปสู่ทางออก หรือก็คือขั้นตอนที่ 2 การวางแผนแก้ปัญหาครับ แผนที่ดีเนี่ยมันก็ควรจะเริ่มจากการลองเสนอทางแก้หลาย ๆ แบบดูก่อน อย่าเพิ่งปักใจเชื่อวิธีเดียว จากนั้นก็มาจัดลำดับความสำคัญกัน ว่าจะแก้ปัญหาไหนก่อน ปัญหาไหนหลัง แล้วก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยนะ ว่าใครจะรับผิดชอบเรื่องอะไร และสุดท้ายคือต้องตั้งกรอบเวลาที่มันทำได้จริงด้วย ไม่ใช่ฝันกลางวัน ลองมาดูตัวอย่างในตารางนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ปัญหามันเกิดขึ้นได้ทุกขั้นตอนจริง ๆ นะ อย่างตอนเตรียมงานเนี่ย ปัญหาคลาสสิกเลยคือ วัสดุไม่มีคุณภาพ ไม่ดี ไม่พอใช้ ทางแก้ก็อาจจะเป็นการลองหาแหล่งอื่นในพื้นที่ หรือหาวัสดุอื่นมาทดแทน หรือถ้าเป็นเรื่องอุปกรณ์ที่มันเก่า มันพัง ก็อาจจะต้องซ่อมแซม หรือไม่ก็ซื้อใหม่ไปเลย หรือแม้แต่ตอนลงมือทำ ถ้าเจอปัญหาว่าขั้นตอนมันซับซ้อนเกินไปไม่เคลียร์ ทางแก้ก็คือ สร้างคู่มือการทำงานที่มันชัดๆ เข้าใจง่าย ๆ หรือมีการสอนงานกันไปเลย เห็นไหมครับ ทุกปัญหามันมีทางออกของมันอยู่เสมอ เอาละครับ มีแผนแล้วก็ถึงเวลาลุยกันแล้ว มาถึงขั้นตอนที่ 3 นั่นก็คือ ลงมือแก้ปัญหาครับ หัวใจสำคัญของสเต็ปนี้ก็คือทำตามแผนที่เราวางไว้ให้ดีที่สุดครับ แต่ก็ต้องไม่ยึดติดกับแผนจนเกินไปนะ ต้องเปิดใจคุยกัน ปรึกษากันในทีมอยู่ตลอด และที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องยืดหยุ่นครับ พร้อมรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าที่มันอาจจะโผล่มาได้ตลอดเวลา และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ นั่นคือการตรวจสอบและปรับปรุง เพราะนี่แหละคือขั้นตอนที่จะขัดเกลาให้ผลงานของเรา มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีก ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องคอยติดตามดู คอยประเมินผลงานของเราไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ทำ แล้วก็ให้feedback ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อกัน แล้วถ้าเห็นว่าวิธีไหนมันไม่ work ก็ต้องกล้าที่จะปรับเปลี่ยนครับ ซึ่งกระบวนการนี้มันดีมากๆเลยนะ เพราะมันไม่แค่ทำให้งานของเราคุณภาพดีขึ้น แต่ยังช่วยลดความผิดพลาด ลดความสิ้นเปลืองไปได้เยอะเลย ทีนี้พอเรามีกระบวนการที่แข็งแรงแล้ว เราลองมายกระดับไปอีกขั้นกันดีกว่าครับ นั่นคือการมีหลักคิดหรือ mindset ที่จะช่วยให้การทำงานของเรา มันยั่งยืนและรอบคอบมากขึ้น ซึ่งหลักคิดที่ว่านี้ก็คือ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ เราสามารถเอามาปรับใช้เป็นเหมือนกรอบป้องกันให้โปรเจกต์ของเราได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพอประมาณ คือการใช้ทรัพยากรต่างๆ อย่างเหมาะสม ไม่มากไม่น้อยไป ความมีเหตุผล คือการตัดสินใจทุกอย่างบนพื้นฐานของเหตุและผล และที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี คือการเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง หรือปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ และนี่ล่ะครับ คือภาพผลลัพธ์ที่สวยงามของกระบวนการทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันคือการเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นความเป็นไปได้ และสุดท้ายก็สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกออกมาได้สำเร็จ แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกในวันนี้ก็คือ กรอบความคิดและ 4 ขั้นตอนที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้ใช้ได้แค่กับงานประดิษฐ์เท่านั้นนะ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนทุกๆ ไอเดียให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า กระบวนการที่เราคุยกันวันนี้ จะเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงโปรเจกต์ชิ้นต่อไปได้อย่างไรบ้าง ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเครื่องมือชิ้นใหม่ ที่ช่วยให้ทุกคนสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อไปได้นะครับ